สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะพูดกันถึงหนังของ Doctor Strange กันละกัน แต่เราเนี่ยจะไม่ได้พูดถึงแค่ Multiverse of Madness นะครับ แต่เราเนี่ยจะพูดถึงเรื่องราวของ Doctor Strange ภาคแรกไปด้วยนั่นเอง ซึ่งสิ่งที่เราจะพูดกันในวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงสิ่งที่เรียกได้ว่าหนัง Doctor Strange เนี่ยมีแล้วมันพิเศษกว่าหนังฮีโร่เรื่องอื่นๆเลย แล้วผมเนี่ยอยากจะ point out ตรงนี้นะครับผมเพื่อบางคนเนี่ยหรือว่าใครก็ตามที่อาจจะรู้ตรงนี้อยู่แล้วเนี่ยอาจจะได้แบบเฮ้ยย้อนกลับไปดูอีกที แล้วเราอาจจะแบบรู้สึก appreciate กับ detail ตรงนี้มากขึ้นนะครับผมเราจะรู้สึกแบบเฮ้ยมันเจ๋งมากเลยว่ะคนเขียนบทเนี่ยมันเจ๋งกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะ อะไรแบบนี้หรือว่าแบบตอนดูครั้งแรกเราอาจจะแบบไม่ได้สนใจมองข้ามมันไป ไม่ได้แบบใส่ใจในรายละเอียดตรงนี้เท่าไหร่นะครับซึ่งผมเองเนี่ยก็เป็นแบบนั้นแหละมานั่งนึกๆมานั่งย้อนดูเนี่ยก็เพิ่งได้เห็นรายละเอียดพวกนี้นะครับก็เลยเรียกได้ว่าอยากจะแนะนำอยากจะเอามาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันว่าแบบเออมันดีมากเลยมันเจ๋งมากเลยและสิ่งที่ผมจะพูดคืออะไรเนี่ยครับผมก็คือตอนจบของหนังทั้งสองเรื่อง Final Battle ของหนังทั้งสองเรื่องเลย ก็เรียกได้ว่าถ้าเราดู Avenger หรือว่าเราดูหนังฮีโร่คนอื่นๆเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเฮ้ยปกติอะหนังฮีโร่ทั่วไปอะเวลาเราชนะวายร้ายอะเราจะชนะวายร้ายด้วยกำลังถูกไหมแบบเป็นการต่อสู้กันนู่นนี่นั่นแน่นอนหนังมาเวลอะเรื่องหลังๆมันจะมีปมมีนู่นมีนี่มีนั่นมาอยู่แล้วแต่ไอ้ปมความซับซ้อนของเรื่องอ่ะก็จะไม่ได้มาบดบังกับตอนจบถูกป่ะที่เป็นฉากแบบ Final Battle อ่ะไม่ว่าจะเป็นแบบ Black Panther เองอย่างเงี้ยก็จะมีช็อตแบบ Killmonger ซัดกับ Black Panther เป็นช็อตสุดท้ายนะครับผมหรือว่าอย่างแบบ Civil War เองเนี่ยก็สู้กันถูกไหมเป็นช็อตแบบ Ironman สู้กับตัวของ Captain America แล้วก็ Winter Soldier ก็เป็นการต่อสู้ทั้งหมดเลย หรือหนังที่ดูจะเรียบๆบทตรงๆทื่อๆหน่อยอย่างกัปตันมาเวลอย่างเงี้ยตอนจบก็เป็นการสู้กันถูกป่ะกัปตันมาเวลแม่งระเบิดพลังโอ้โหดมากอะไรแบบนี้ หรือว่า Ironman สามอย่างเงี้ยก็ยิงกันระเบิดตูมตามถูกไหมก็เรียกได้ว่าโดยส่วนมากเนี่ยนี่ดูจะเป็นสูตรสำเร็จของหนังฮีโร่อยู่แล้วว่าโอเค เราจะต้องไปสู้เราแพ้มันรอบหนึ่งแล้วจากนั้นเนี่ยนะครับผมไม่ว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยจะมีเรื่องอะไรเข้ามาจะทื่อไม่ทื่อจะมีบทซับซ้อนบทน่าสนใจอะไร เดี๋ยวเราจะกลับไปสู้อีกครั้งแล้วเราจะเก่งขึ้นด้วยเหตุผลบางอย่าง หรือไม่ก็อาจจะไม่ได้เก่งขึ้นนะแต่ก็มีการต่อสู้ครั้งที่สองที่จะเป็นการแก้ตัว แล้วก็จะชนะมาได้นะครับซึ่งแน่นอนโดยปกติแล้วหนังฮีโร่เนี่ยจะมีการต่อสู้หลักๆเนี่ยอยู่สองช็อตนะครับผมบางหนังเนี่ยอาจจะมีเพิ่มขึ้นมา แต่ก็เป็นการต่อสู้รองลงไปเนาะแต่ Doctor Strange เองเนี่ยแตกต่างนะครับเพราะว่าหนัง Doctor Strange ทั้งสองภาคเนี่ยมีช็อตต่อสู้มีไม่มีแน่นอนมันต้องมา entertain คนอยู่แล้วแต่ตอนจบทั้งคู่เลยเนี่ยนะครับไม่มีเรื่องไหนเลยที่ Doctor Strange เอาชนะศัตรูด้วยกำลัง Doctor Strange เอาชนะศัตรูด้วยปัญญาทั้งคู่เลย และเรียกได้ว่าศัตรูของ Doctor Strange เนี่ยนะครับผมก็มักจะมีพลังเยอะกว่า Doctor Strange เยอะมากๆ ซึ่งในกรณีของภาคสองเนี่ยก็เยอะกว่าถูกไหมแต่ในภาคแรกเนี่ยตอนจบของ Doctor Strange เป็นหนึ่งในตอนจบที่ผมประทับใจมากๆ เพราะมันหาวิธีพลิกแพลงสุดๆอะลองคิดดูว่าถ้าเราเป็น Doctor Strange เองอะเราจะหาวิธีในการที่จะหยุดดอร์มัมมูได้ยังไงวะในเมื่อเรารู้ว่าสู้ยังไงก็สู้ไม่ได้อะให้มี Thanos แม่งพันคนเลยอะเจอดอร์มามูอะ ไม่ถึงวิอ่ะแม่งก็คงตายหมดแล้วถูกปะดอร์มามูแม่งโหดมากในมิติของมันนะใน Dark Dimension อ่ะคือไม่มีใครสู้มันได้ชัวร์ๆแต่แบบ Doctor Strange อ่ะแม่งพลิกแพลงจนหาทางเอาชนะมาได้อ่ะซึ่งก็เรียกได้ว่าจะเอาชนะได้ไหมก็ไม่เต็มปากอะถูกไหมแต่ก็สามารถแบบแก้ไขสามารถแบบพลิกสถานการณ์แก้ไขทางเฉพาะหน้าไปได้ก่อนอะไรแบบนี้คือมันทำให้เราเห็นถึงความสร้างสรรค์แล้วเราเห็นว่าแบบเออทุกอย่างอ่ะมันไม่ได้แก้ไขด้วยกำลังตลอดไปนะเพราะอะไร Doctor Strange ก็อ่ะงั้นกูใช้ความเบื่อในการชนะละกันก็ให้มึงเจรจากับกูอยู่อย่างนั้นแหละอ่ะถ้ามึงไม่หยุดเนี่ยกูก็ไม่หยุดเหมือนกันก็วน loop ไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆจนมึงเบื่อสุดท้ายดอมามูเนี่ยจะแน่แค่ไหนพลังจะเยอะแค่ไหนเนี่ยก็แพ้ให้กับความเบื่ออยู่ดีถูกไหมก็ต้องยอม Doctor Strange นะครับเป็นตอนจบที่ผมประทับใจสุดๆเลยซึ่งเอาจริงๆอ่ะผมชอบตอนจบภาคแรกมากกว่าภาคสองนะแต่ภาคสองเนี่ยก็เน้นความซึ้งอ่ะเพราะมันเป็นเหมือนหนังภาครวมของทั้ง Doctor Strange และวานด้าถูกไหม Doctor Strange ก็รู้ดีแล้วครับผมว่าเขาอ่ะพยายามจะ control ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนสิ่งที่หนังเนี่ยพยายามจะบอกมันตลอดวานด้าเองก็เป็นสิ่งแบบนั้นเหมือนกันถูกไหมวานด้าเนี่ยพยายามจะ control ทุกสิ่งทุกอย่างแต่กลับกันตัวของอเมริกาชาเวสเนี่ยนะครับเป็นคนที่เหมือน control อะไรต่างๆไม่ได้เลยแต่ในตอนจบเนี่ยมันกลับกันนะครับ Doctor Strange เนี่ยมักจะถูกคริสตินบอกถูกไหม you are the one who always holding the knife อะไรประมาณนี้ก็คือแบบอยากเป็นช้างเท้าหน้าอยากเป็นคนลงมือทำอยากเป็นคนที่แบบควบคุมทุกอย่างอะไรแบบนี้ตลอดแต่สุดท้าย Doctor Strange ได้รู้ว่าเฮ้ยเขาทำแบบนั้นไม่ได้เราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างในจักรวาลได้และบางทีเนี่ยเราปล่อยให้คนที่มันน่ะทำได้อะปล่อยให้คนที่มันเหมาะกับตรงนั้นมากกว่าทำดีกว่าซึ่งก็คืออเมริกาชาเวสนะครับอเมริกาชาเวสเองตัวของเธอก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเธอควรจะทำยังไงถูกไหมเพราะว่าในตอนที่เธอส่งวานด้าไปยังมิติแรกเธอส่งไปยังนรกแต่สุดท้ายเธอก็รู้ว่าการที่เราจะชนะวานด้าได้เนี่ยไม่ใช่การที่ว่าเราจะชนะเธอด้วยกำลังแต่การให้เธอเนี่ยเห็นตัวตนที่แท้จริงของเธอดีกว่าเธออยากได้ลูกมากๆงั้นก็ให้ลูกเธอไปสิแล้วให้ดูเลยว่าถ้าลูกเนี่ยได้เจอวานด้าในสภาพแบบนี้สภาพที่เหมือนจอมมารร้ายเลยมันจะเป็นยังไงซึ่งทีนี้เองวานด้าก็ได้เจอกับลูกถูกป่ะแต่กลายเป็นว่าลูกกลัววานด้าแน่นอนสำหรับในสายตาคุณแม่ถ้าแบบเราเห็นว่าแบบลูกเรามองเราเป็นปีศาจร้ายอะเราคงรู้สึกแบบใจสลายมากๆเราคงรู้สึกว่าแบบเฮ้ยสิ่งที่เราทำทั้งหมดไปอะเราทำเพื่อลูกอะแต่แบบพอย้อนมาดูอะมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยเราทำเพราะตัวเองทั้งนั้นเราทำเพราะเราอยากอยู่กับลูกมันทำให้วานด้าคิดได้แล้วก็เรียกได้ว่ามันก็ทำให้วานด้าเนี่ยรู้ตัวขึ้นมาเหมือนตื่นขึ้นมาจากสิ่งที่มันงมงายอยู่สิ่งที่มันแบบโอ้ยบดบังความคิดของเธออยู่ความรักความอะไรต่างๆบางทีรักมากเกินเนี่ยก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีถูกไหมผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันเจ๋งมากๆเลยว่ะซึ่งถ้าเราไปย้อนดูอีกหลายๆรอบเนี่ยบางทีเราอาจจะได้ข้อคิดเราอาจจะได้อะไรที่แบบเป็นเรื่องของปรัชญาหรือว่าสิ่งที่คนเขียนต้องการจะแฝงเพิ่มขึ้นมาอีกมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับผมเองก็อาจจะไม่สามารถ list ทุกอย่างมาได้หมดหรอกเพราะว่าในหนังอะไรแบบเนี้ยมันมีการเขียนบทที่ซับซ้อนมากๆแล้วทุกอย่างอ่ะมันมีความหมายแทบจะทั้งหมดเลยเราใส่มาเพื่อเน้นย้ำธีมตรงนี้อย่าง Doctor Strange เองอ่ะก็มีธีมอยู่หลายเรื่องเลยที่ถูกยัดเข้ามาในหนังเรื่องเดียวแล้วก็ mix รวมกันได้ซึ่งแบบถ้าเราดูแบบ รวดเดียวรอบเดียวอะอย่างภาคสองเงี้ยเราอาจจะเห็นธีมแบบธีมแค่เรื่องความรักของแม่ถูกป่ะอ่ะอันนั้นเป็นธีมหลักๆและสองนะครับผมอะไรธีมการแบบเฮ้ยเราอาจจะต้องเลือกตัวเองหรือเลือกส่วนรวมเป็นธีมที่เห็นกันง่ายๆเลยแต่อย่างพอเรามาเจาะลึกๆเนี่ยเราอาจจะได้ธีมเพิ่มเติมขึ้นมาอย่างเรื่องแบบ Doctor Strange กับ Wanda เป็น antagonist กับ protagonist ที่มีแบบลักษณะ personality คล้ายกันมากๆพวกเขาต้องการจะ control ทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่า Wanda เองต้องการจะ shape reality ต้องการจะเปลี่ยนความเป็นจริงให้เป็นตามแบบที่เธอต้องการ Doctor Strange เองก็พยายามทำแบบนั้นเหมือนกัน เป็นคนที่เป็นแบบนั้นมาตลอด เป็นคนที่อยากจะควบคุมทุกอย่างให้มันเรียบร้อยได้มาตลอด แล้วก็มีอเมริกาชาเวสเนี่ยที่เป็นเหมือนขั้วตรงข้าม ซึ่งในกรณีของ Doctor Strange เองก็มีการ explore ไอเดียเนี้ยเพิ่มเติมนะครับไปยังซีรีส์ What If ด้วย ก็เป็นเรื่องราวของความรักแล้วก็การควบคุมแบบนิสัยของ Doctor Strange เนี้ยถูก express ขึ้นมาให้มากขึ้นอีก เพราะฉะนั้นเองถ้ามาเจาะตรงนี้เนี่ยถ้าใครชอบเรื่องราวแบบการเจาะบทของหนังเนี่ยเจาะข้อคิดต่างๆเจาะสิ่งที่คนเขียนต้องการจะบอกเนี่ยผมคิดว่า Doctor Strange เนี่ยเป็นหนึ่งในหนังที่ดีมากๆเลยนะครับที่เราจะมานั่งดูอะไรแบบนี้กันได้แต่ผมอะพูดตรงๆว่าทำคลิปนี้มาก็ไม่ได้มั่นใจหรอกว่าเฮ้ยคลิปนี้มันจะน่าดูไหมหรือว่าคนดูจะชอบอะไรแบบนี้ไหมนะครับมันอาจจะเป็นเรื่องราวที่ลึกเกินจนแบบเฮ้ยมันไม่ได้ดูเพื่อความสนุกแล้วอันนี้ถูกป่ะเราดูเพื่อเราจะหาข้อมูลทั้งหมดเราจะดึงทุกอย่างที่มันมีออกมาแล้วอะมันอาจจะลึกเกินไปหรือเปล่าอันนี้ยังไงทุกคนช่วยบอกผมทีนะครับว่าทุกคนชอบหรือไม่ชอบยังไงตัวของผมเองจะได้ปรับเปลี่ยนคอนเทนต์แบบพยายามหาเรื่องที่มันแบบตรงใจทุกคนมาคือผมถือคติเวลาทำคลิปด้วยคือผมจะทำแบบนี้แบบเออ one for you one for me แบบอารมณ์แบบเวลาจอห์นเมเยอร์เขียนเพลงอ่ะเขาบอกว่าเขาเขียนเพลงหนึ่งเนี่ยให้กับแฟนคลับก็คือสิ่งที่แฟนคลับชอบกับอีกอันหนึ่งอ่ะเป็นสิ่งที่ตัวเขาชอบอันนี้ก็เหมือนกันผมเองอ่ะก็จะพยายามหาเรื่องที่ทุกคนชอบมาเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ผมชอบส่วนตัวอะไรแบบนี้ก็เอามาทำซึ่งในคลิปนั้นเองอ่ะอาจจะวิวไม่เยอะแต่ก็ไม่เป็นไรก็เราอยากเล่าเราชอบเรื่องอะไรแบบนี้ก็เรียกได้ว่าถ้าทุกคนอยากดูเรื่องแบบไหนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมกันมาได้เลยนะครับยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะโดนใจทุกคนแล้วก็ทุกคนชอบมันถ้าไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกมากันได้นะก็หวังว่าทุกคนจะสนุกนะครับผมยังไงในวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ